อัปเดตนะครับเรื่องราวของเดวิดแฮกโก้นะครับ เดวิดแฮกโก้นะครับกองหลังวิงแบ็กนะครับที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับของสโมสรเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับวันนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้เปิดการเจรจากับเอเย่นของเดวิดแฮกโก้นะครับปรากฏว่าเดวิดแฮกโก้นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อพร้อมกับเอเย่นนะครับว่าตัวของเขาเองนะครับต้องการไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลในช่วงของซัมเมอร์นี้เท่านั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับตัวของแฮกโก้เองนะครับต้องการช่วยสโมสรเฟเยนูร์ดในฤดูกาลนี้ในการลุ้นแชมป์นะครับเดวิดแฮกโก้นะครับเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดนะครับจากข้อมูลของ FB นะครับและที่สำคัญก็คือแฮกโก้นะครับจะย้ายทีมได้ในซัมเมอร์นี้เท่านั้นนะครับเขาต้องการอยู่กับเฟเยนูร์ดเพื่อลุ้นแชมป์ท่านสามารถฟังข่าวลิเวอร์พูลได้นะครับในลิงก์ข้างล่างแบบเต็มนะครับคลิกได้เลยขอบคุณครับ